บางคนไม่ได้เจ็บจากแผลที่มองเห็น แต่เจ็บจากคำพูด จากการถูกทอดทิ้ง จากการถูกเข้าใจผิด ถูกนินทา และถูกดูถูกอย่างซ้ำๆ และสิ่งที่เจ็บที่สุดคือการเจ็บจากคนที่เราไว้ใจที่สุด แต่รู้ไหม หากเธอยังอดทนไว้กับอัลลอฮ์ ยังศรัทธา ไม่โต้ตอบ ไม่ทำชั่วกลับ พระองค์ได้สัญญาไว้แล้วว่า ในสวรรค์จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้อีกต่อไป อัลลอฮ์ตรัสว่าในสวรรค์ไม่มีคำหยาบ ไม่มีคำพูดทำร้ายใจ สุเราะห์อันวากิอะห์ บทที่ 56 อายะห์ที่ 25 ถึง 26 พวกเขาจะไม่ได้ยินในสวรรค์นั้น ทั้งคำพูดที่ไร้สาระ และคำพูดที่เป็นบาป นอกจากคำว่า สลาม ความสงบสันติ บนดุนยา บางคำพูดที่ทิ่มแทงใจจนลืมไม่ลง แต่บนสวรรค์ เธอจะไม่ต้องฟังคำใดที่ทำร้ายเธออีกเลย จะไม่มีเสียงเสียดแทง ไม่มีเสียงนินทา ไม่มีใครทำให้เธอรู้สึกว่าไร้ค่าอีกต่อไป เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ดูแลใจของเธอเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่อดทนต่อการถูกทำร้าย มีตำแหน่งสูงในสวรรค์ หะดีษบันทึกโดยอบูดาวูด ฉันรับประกันบ้านในสวรรค์สำหรับผู้ที่ละทิ้งการโต้เถียงแม้เขาจะเป็นฝ่ายถูก และฉันรับประกันบ้านที่ยอดสวรรค์สำหรับผู้ที่ทำจริยธรรมที่ดี ถ้าเธอถูกว่าทั้งที่ไม่ได้ผิด ถ้าเธอถูกขับไสจากวงสนทนา ถูกทำร้ายจากคำพูดของคน แล้วเธอยังเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะขอดูอาแทนการด่า ยังเลือกศรัทธาแทนการระบายอารมณ์ อัลลอฮ์จะเขียนชื่อเธอไว้ในหมู่ผู้ที่สมควรได้บ้านที่ดีที่สุดในวันอาคิเราะห์ จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือการไม่เอาความเจ็บบนดุนยามาปิดประตูสวรรค์ของตัวเอง เจ็บแต่ไม่ตอบโต้ ถูกแต่ยังทำดี ถูกเหยียบแต่ยังไม่เหยียบใครกลับ นี่แหละ หัวใจที่อัลลอฮ์รักที่สุด และนี่แหละ หัวใจที่สมควรได้พักในสวรรค์ที่ไม่มีใครแตะต้องมันได้อีกแล้ว เพราะในสวรรค์ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงที่ทำให้ใจเจ็บ มีแต่อัลลอฮ์ผู้ทรงมอบความสงบแทนความสะเทือนใจที่เธอเคยมี สวรรค์ไม่ใช่แค่ที่พัก แต่มันคือที่ที่หัวใจของคุณจะไม่มีวันถูกทำร้ายอีกเลยตลอดกาล อินชาอัลลอฮ์